จีน่า อันนาตอบแล้ว โดนถามเรื่องหย่ากับโอ๊ต วรวุฒิจากกรณีมีการรายงานถึงคู่รักต่างวัยของวงการบันเทิงเตียงหักเลิกรากันแล้ว โดยรายการดังไลฟ์วันที่ 10 พ.ค. 2565 สอบถามจากคนใกล้ชิดแล้ว ยืนยันว่าคู่รักนักแสดงรุ่นใหญ่โอ๊ต วรวุฒิและจีน่าภรรยาสาวรักต่างวัย 21 ปีเลิกรากันจริง หลังวิวาห์หวานเมื่อปี 2560 มีทายาทเป็นบุตรชายสองคนแต่ทั้งคู่ยังคงอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่นอนคนละห้องและยังทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกๆ ต่อไป ล่าสุดจีน่า อันนาโพสต์ไอจีสตอรี่คำถามที่แฟนคลับถามเข้ามาว่า Are you divorced?
I hope not true.
I like watch your family S หรือแปลว่าคุณหย่าแล้วหรือไม่ ฉันหวังว่าไม่จริงฉันชอบดูครอบครัวของคุณ ซึ่งจีน่า อันนา ก็ได้ตอบว่า being good parents and always support each other หรือแปลว่าเป็นพ่อแม่ที่ดีและคอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน คู่นี้น่ารัก